ชีวิตแม่สาไม่ได้มีความเสี่ยงในวันที่ 13 นะคะ นะ แล้วการขายของเนี่ย ขายปกติขายธรรมดา จะหน้ายิ้มหรือหน้าไม่ยิ้มเนี่ย คือเราไม่ได้อาฆาตว่าจะต้องคนนี้ คือเราไม่ได้ไปบังคับว่าคนนี้ มันต้องเป็นคนร้าย มันต้องไปอะไรนะคะ เราเชื่อในศาล เชื่อในหลักฐาน เชื่อที่ตำรวจเขาทำสำนวนมา น้องพงษ์สวัสดีค่ะ เชื่อสำนวน เชื่อหลักฐาน เชื่อในพยานนะ เชื่อในสิ่งที่เห็น เพราะฉะนั้น เราก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ หลักฐานอะไรต่างๆ ตำรวจเป็นคนสืบเสาะแสวงหานะคะ ตำรวจเป็นคนสืบ ตำรวจเป็นคนหา เพราะฉะนั้นเราเป็นแค่ 1 ผู้สูญเสีย 2 เป็นโจทก์ร่วมนะ เราอยู่อย่างเงี้ย สถานะเราคืออย่างนี้ หาหลักฐานช่วยตำรวจไหมคะ ไม่ได้หา เรารู้ไหม รู้ เพราะว่าถูกเปิดในศาลแล้ว เรารู้ว่าหลักฐานชิ้นนี้โยงไปกับอันนี้ อันนี้ นี่ นี่ พยานคนนี้โยงไปอย่างนี้ พยานคนนี้โยงไปตรงนี้นะ ตอนชั่วโมงเนี้ย ไทม์ไลน์ใครมีช่องว่างช่องโหว่หายไป น่าเชื่อว่าเขาจะเป็นคนร้ายหรือไม่ นะ เรารู้เองว่าเนี่ยต้องหยิบนี่มาโยงนี่อยู่นี่ อยู่ในใจเรานี่แหละค่ะ สิ่งที่เรารู้เราเห็นในศาลน่ะ เราหยิบ เราโยง เราเข้าใจ เราวิเคราะห์ ได้นะ เราวิเคราะห์ได้ เพราะฉะนั้น ไม่จำเป็นต้องเอาใจไปห้อยไปแขวนไปแบบเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายในวันที่ 13 เลย แม่สาเป็นโจทก์ร่วม เป็นผู้สูญเสีย ไม่ใช่จำเลยนะคะ นะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ สังคมสงสัยแม่สานะ ได้รับการพิสูจน์แล้ว และไม่มีหลักฐานชิ้นไหนที่ชี้ความผิดมาที่เรา เช่นกันกับบักหลอดนะ เช่นกันกับบักจ่อย บักหลอดภาษาอีสานคือคนหลอด คนจ่อย คนน้อย คนคลอดก่อนกำหนดนะ คนหลอด นะ พี่นีออนสวัสดีค่ะ นั่นแหละ เช่นกันกับคนอื่นๆหลายๆคนที่ไม่มีหลักฐานชี้ไปที่ตัว ไม่มี จะเรียกว่ามูลความผิดได้ไหมนะ เช่นเดียวกับคนอื่นทุกๆคนที่ถูกสอบปากคำแล้ว ผ่าน นะ ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าสิ้นสงสัย คนที่ถูกพิสูจน์ น่าจะ 900 กว่าปากเลยนะคะ 900 กว่าคนเลย มีคนที่ ได้รับการพิสูจน์แล้วสิ้นสงสัย เยอะมาก ไม่ใช่มีแต่แม่ชมพู่คนเดียว รวมทั้งบักคำไหลด้วย บักคำไหลก็รอดด้วย พี่ลิลลี่สวัสดีค่ะ พี่บังดีนสวัสดีค่ะ พี่บังดีนสายโหด ไปเห็นคอมเมนต์ที่ไหนก็แบบ อื้อหือ ดุมาก <laughs> เป็นจริงเป็นจังมาก พี่พระดอนสวัสดีค่ะ พี่ประสงค์สวัสดีค่ะ แม่น้องชมพู่ก็ได้รับการพิสูจน์นะ เราพิสูจน์ตัวเองเหมือนกัน ทุกๆคนก็ได้พิสูจน์ตัวเองเหมือนกัน รวมทั้งบักคำไหลและคนอื่นๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าวันที่ 13 แม่ชมพู่ต้องดิ้นตายต้องหงายหลังตึงต้องอะไร คนอื่นก็ตึงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าอยู่ในสถานะเดียวกัน เราอยู่ในสถานะผู้บริสุทธิ์เหมือนกัน พี่โบสวัสดีค่ะ น้องดูพี่โบนั่งเกาเมื่อยจัดของอยู่นะ นั่นแหละค่ะพี่ข้าวหมา พี่สุทธิสาสวัสดีค่ะ ยังขายของอยู่เหมือนเดิมนะคะ ผ้าถุงนะ ผ้าถุงเหลืออีก8ผืนนะคะสำหรับใครที่จะซื้อส่งไปให้แม่วันแม่นี้นะคะ ยังส่งของอยู่นะ บริษัทส่งของที่แม่สาส่งของยังส่งของอยู่นะคะ <laughs> บักไข่ดาวน้ำพริก คนดู2.4 ล้านหรือ3 ล้านนี่แหละค่ะ นะย้อนไปดูนั่งยองๆไข่ดาวนะ ไข่ดาวยองๆอ่ะโอ้ย้อนไปดูนี่คนดูเยอะมากนะ ไม่รู้ว่าไปชื่นชมอะไรคนนั่งยองๆกินไข่ดาวอ่ะ นะ พี่มามี่สวัสดีค่ะ พี่แมม ก็รอดูวันที่ 13 นะคะศาลจะยกหรือศาลจะลงหรือว่าศาลจะเพิ่มโทษหรืออะไร ก็รอลุ้นรอดูกันวันนั้นนะ ใครที่ไม่ใช่จำเลยอยู่ในสถานะเดียวกันทั้งสิ้นนะคะ ทุกคนที่ไม่ใช่จำเลยคืออยู่ในสถานะเดียวกัน เราคือผู้ชมค่ะ แม่น้องชมพู่เป็นเพียงโจทก์ร่วม แล้วก็เป็นผู้สูญเสียนะ เป็นบ้านที่สูญเสียลูก ที่เกิดคดีนี้ พี่เตหวัดดีค่ะ นั่นแหละพี่จิตติมาน้องก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอไปอ่านคอมเมนต์ย้อนหลังของคนที่วิพากษ์วิจารณ์ข่าว พอศาลตัดสินแล้วนะ พอศาลตัดสินแล้วช่องข่าวก็เอาภาพเก่าๆออกมา แล้วทีนี้คนวิพากษ์วิจารณ์ในแนวลบนี่แบบดิ่งเลยนะ แบบดิ่งเลยเหมือนตอนที่เราโดน พี่สาวชลบุรีหวัดดีค่ะ พี่ยุพาหวัดดีค่ะ จระเข้เชียร์จรอมากเกิน ก็ปล่อยเขาไปค่ะ มันคือสัตว์เดรัจฉานนะเราก็จะไปว่าอะไรเขาได้เนาะพี่ปล่อยไปเถอะเรามันมนุษย์เราคนน่ะ เฮ่มันก็อยู่ส่วนเฮ่มันก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ <laughs> ถ้าพี่คิดว่าเขาเป็นเฮ่เราก็จบเลยพี่นะ ถ้าเข้าใจว่าเฮ่มันก็คือเฮ่อะไม่ต้องสนใจเฮ่มันก็คือเฮ่อะพี่ มันจะเชียร์ใครมันจะกินไก่หรือมันจะยังไงก็ปล่อยมันไป คุณริชแมนสวัสดีค่ะ เขาคงไม่กล้าทำอะไรหรอกค่ะพี่แม่สาคิดว่านะ เพราะว่ามันใกล้วันตัดสินแล้วนะคะ นะ ถ้าเกิดว่าแม่สากับลูกเป็นอะไรไปก็ มันมีผลกระทบกับเขาแน่นอน เพราะฉะนั้นคิดว่าไม่มีอะไรหรอกค่ะ เขาก็ยังมีความหวังว่าเขาอาจจะหลุดคดีหรืออะไรตอนนั้นน่ะนะคะ ก็รอวันที่ 13 ถ้าหลังวันที่ 13 เขาได้รับการประกันตัวนะ ถ้าสมมุติว่าวันที่ 13 เกิดว่าศาลลงแล้วเขาได้รับการประกันตัวตอนนั้นแหละค่ะที่อาจจะต้องดูแลตัวเอง <laughs> ก็ใช่ไหมล่ะพี่ธนูทวย เฮ่มันก็คือเฮ่นั่นแหละจะไปเอาอะไรกับมันมันก็สัตว์เลื้อยคลานสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำน่ะพี่ไปเอาจริงเอาจังอะไรกับมันได้ ถ้าเป็นมนุษย์ปกติถ้าเป็นคนที่มีคุณธรรมมีจิตวิญญาณที่เป็นมนุษย์น่ะนะเขาก็จะไม่เอาความลับของศาลหรือว่าเอาเรื่องราวสำคัญในคดีที่ทำให้ศาลเสียหายนะออกมาหรอกค่ะอะไรที่เป็นความลับที่อยู่ในศาลน่ะมันเอาออกมาโพสต์มันเอาออกมาทำซึ่งมนุษย์ทั่วไปที่เขามีจรรยาบรรณการเป็นคนน่ะ เขาไม่ทำ มันก็มีแต่เฮ่เท่านั้นแหละที่ทำได้ นะมันไม่เกรงกลัวอะไรมันไม่มีคุณธรรมมันไม่มีจรรยาบรรณอะไรทั้งสิ้นนะมันไม่มีจรรยาบรรณการเป็นมนุษย์นะเฮ่มันก็คือเฮ่ปล่อยมันเถอะ พวกเราทุกคนคนธรรมดาเขาไม่ทำกันการทำอะไรแบบนั้นน่ะ โอ้โหพี่พยาวน่ารักมากเลยขอบคุณค่ะ <laughs> สายลุยสายโหด พี่สารีสวัสดีค่ะ นั่นแหละค่ะพี่ราชันเราก็คิดว่างั้นนะคะแต่ว่าด้วยความที่แม่สานะตั้งแต่ศาลชั้นต้นตั้งแต่จำเลยเขาโดนจับครั้งแรกนะคะแม่สาก็พยายามที่จะ อะไรนะคัดค้านการประกันตัวแล้วพอเราคัดค้านประกันตัวไม่สำเร็จทีนี้เราก็มาขอรู้เหตุผลการคัดค้านประกันตัวไม่สำเร็จทำไมมันถึงเป็นแบบนี้อะไรเราก็คุยกับทนายคุยกับผู้รู้กฎหมายระดับสูงนะคะว่าทำไมคดีแบบนี้เขาถึงได้รับการประกันตัวมันง่ายเกินไปไหมมันถูกไหมควรจะถูกขังไหมอะไรไหมคือด้วยความที่ว่าเราก็น้อยเนื้อต่ำใจแหละค่ะแต่ว่าพอเรารู้เหตุผลรู้หลักการรู้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นลำดับอะค่ะนะ ลำดับรู้ขั้นตอนการ ทำงานในศาลรู้กฎหมายรู้อะไรที่ผู้รู้กฎหมายเขาสอนเรามาว่าอันเนี้ยเขาสามารถทำได้มันเป็นไปตามนี้เป็นไปตามนี้พอเราเข้าใจแล้วก็ก็ยอมรับตรงนั้นไปขัดใจเราไหมขัดใจอะอยากขังอยากให้ขังอะไรเนี่ย นะแต่ว่าเราก็ต้องเคารพกฎนะคะ ขัดใจขัดใจพี่มายาสวัสดีค่ะแต่เราก็ต้องเคารพกฎนะเคารพขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมในเมื่อเราเลือกที่จะให้กระบวนการยุติธรรมช่วยดูแลคดีน้องชมพู่แล้วนะเราก็ต้องยึดมั่น แล้วก็นับถือเชื่อถือตรงนี้พี่ยูโดสวัสดีค่ะแล้วแม่สาเชื่อในกระบวนการยุติธรรมมาตลอดนะคะศาลชั้นต้นก็ให้ความยุติธรรมกับคดีน้องแล้วนะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวเราแล้วคิดว่าศาลอุทธรณ์ก็คงจะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราเชื่อในศาลถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้เป็นตามที่เราหวังจริงๆศาลฎีกายังมีค่ะอัยการไม่ทิ้งแน่นอน ค่ะพี่ตุ้มขัดใจแหละแต่ว่ามันทำไงได้ล่ะจริงๆแล้วเขาก็ทำไปตามสิทธิ์นะคะ หนุ่มเบี้ยวสวัสดีค่ะเขาทำไปตามสิทธิ์ เราก็ขวางไม่ได้คือถ้ายิ่งแบบเรารู้สึกว่าเราใจร้อนเราขัดใจเราอะไรอะไรไป เรานี่แหละที่จะไม่สบายใจก็เลยมันเป็นไปตามขั้นตอนนะเขาก็สู้คดีไปศาลให้ความยุติธรรมกับทั้งเราแล้วก็ทั้งเขามันถูกต้องแล้วพี่ปรัชญา ค่ะพี่จิตติมา เอ่อ